อยู่คนเดียวตามลำพังยังไม่กลัวและไม่คิดที่จะง้อใคร
สอนหมากฮอตคู่หนุ่มนะครับ คลิปที่ 18 นะครับ เป็นวิธีการ
อาจจะมีบางเวลาจิตใจนั้นมันสูญเสียแทบจะล้มลงไปใกล้ตาย
ฆ่านะครับ
จำเอาไว้
นะครับ
ใจฉันให้เธอ
กับ
ต้องเจ็บช้ำนั้นเป็นเพราะไว้ใจถูกทำร้ายทั้งที่ทุ่มเท
วิธีการนี้นะครับเหมือนกันนะครับ
ให้เธอทั้งใจ เจ็บคราวนี้ไม่เห็น
นะครับ
ต้องเมื่อใครตอกและย้ำให้มันลึกในใจ
นี่นะครับผม
ว่าเธอนั้น คนเคยรักกันสัตว์เราได้ถึงตาย
วิธีการฆ่านะครับ ฮอตที่
ถ้าเราหยดสายลม
หมากที่กำลังจะเข้าฮอตนะครับ
คงใจไม่จบ
แล้วก็การ กินสองแบบหนึ่งนะครับที่ติดฝานะครับผม
พัดความเจ็บช้ำไปไม่พ้น อีกเพียงแค่ครั้งเดียว
กินสอง
ที่มีหยดน้ำตา แล้วพอจากนี้ไปจะไม่เห็นอีก
กินสองนะครับผม
อยู่คนเดียวตามลำพังยังไม่กลัวและไม่คิดที่จะง้อใคร
ได้สองทางนะครับผม
อาจจะมีบางเวลาจิตใจนั้นมันสูญเสียแทบจะล้มลงไป
นี่ก็ได้ แค่นี้ก่อนนะครับ มันจะเยอะครับ
ใกล้ตาย